สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับบิวอีกแล้วเนาะจ้ะ อี พี ที่ได้แล้วเนาะไปเบิ่งในแคปชั่นเอาเนาะมื้อนี้บิวสิพามากินบักหอยเชอรี่เด้อจ้ะ <laughs> เป็นบักหอยเชอรี่ที่บิวไปไต่เองเลยจ้ะเมื่อเมื่อคืนนี้ไปเบิ่งบิว <laughs> บิวไปไต่นะจ๊ะเป็นวัตถุดิบที่หาเองเนาะจ้ะไปเบิ่งก่อนจ้ะจะมากินนำกันแซ่บๆจ้ะ
คืนนี้มาตามล่าหาวัตถุดิบนะคะ
ทำอร่อยอร่อยก็มันเนี่ย
หอยนาค่ะ หอยนา
แบบนี้เลย
แต่สิได้เป็นหอยเชอรี่เบิ่งทรง
นี่
ไปจ้า
ปวดใจแล้วคือ ไม่หน่อย
ลุยจ้า ตักเอาตักเอาเลย
ไม่ต้องลงยำข้าว มีที่ตัก ปวดต้องเสีย
ขี้ตมดูด
ค่ะซั่นถ้าพร้อมแล้วเรามากินนำกันเลยเด้อจ้ามื้อนี้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มปลาร้าคือเก่าล่ะจ้าราดบ่น้อบ่ต้องราดดอกเนาะจิ้มเอา อันมาแต่บ้านลืมเอาไม้จิ้มมาหักไม้ไผ่นำหมู่นี่ล่ะ อืมเบิ่งติล่ะ มีแต่หน่วยอ้วนๆขังใหม่ๆเลยเด้จ้าเอาตามันออกก่อนตัวใหญ่บ่กล้ากินตามัน หยิกโลด มาจ้ะคำแรกแซ่บๆนำกัน จิ้มเลย ปิดตะงวยอีกแล้วมื้อนี้อืมแซ่บค่ะผักเครื่องเคียงมีอันผักกาดขาวโหระพาด้วยจ้ะหอมแขกผักถั่วแล้วก็มีขนมจีนแก้เผ็ดจ้ะน้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดด้วยจ้ามื้อนี้อืมเสียงยำโคบโคบวานบังไฟล้าน นี่จ้าบิวมากินหน่วยซ้ำนี่มันจะอ่อนๆ เอาใส่มันออกก่อน แต่ว่าขังมาดีแล้วเด้อจ้าขังไว้เบิดคืนเลยจิ้มอืมเดี๋ยวลาดตัวยังไงข้างหน้าไว้ก่อนลาดตัวยังไงข้างหน้าไว้เนี่ยเต็มโบกเลยแดงจึงคืงเลยพี่น้องอืม อืม พู้นน่ะ อืม อืม ยุงก็กัด <laughs> มาจ้ะ ต่อบัดนี้เรา อืม ที่แรกว่ามื้อนี้สิอัดในห้องคือเก่าเดะ แต่ว่า กินบักหอยเนาะ ก็อยากออกมาทุ่งมาสวน มันครึ้มจ้า ฝนทรงสิตกมื้อนี้ ว่าสิเฮ็ดน้ำจิ้มให้เบิ่งหั้นล่ะ แต่ว่าฟ้าว ย้านฝนตกรำ อืม ก็เลย ออกมาเลยจ้ะ บิวเป็นคนมักกินบักหอยเด้อจ้ะ มักกินบักหอยทุกชนิดเลย ใครได้กินบักหอยนี่สิบ่ค่อยปากดอก สิจิ้มเอา จิ้มเอา แกะเอา แกะเอา อืม กินบักหอยแครง หอยแมลงภู่ อิหยังก็ช่าง ของกินบักหอยนี่ สิจิ้มเอา จิ้มเอาโลด อืม ยุงกัดมื้อนี้ ยุงออก ยุงแฮ่งมักจ๋อบิวซะล่ะ อืม จ้า หน่วยส่ำนี่ บิวว่ามันกำลังพอดีกิน ยังบ่หยาบ อืม เสียงยำแตกโคบๆ หัวบักหอยสดสดมันหวานเนาะจ้ะ ก็เลยเฮ็ดน้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดมามื้อนี้ ก็บ่ใส่น้ำปลาคือเก่าใส่แต่น้ำปลาแดก <laughs> ว่าสิเฮ็ดน้ำจิ้มให้เบิ่งอยู่ แต่ว่าย้านฝนตกรำ เลยฟ้าวเฮ็ดมาแต่บ้าน อืม นั่งท่าใหม่ก่อน แป๊บหนึ่ง หัวขาดได้ปะ อืม อืม นั่งท่าเก่าก็ได้ มาจ้ะ มาโหลดเพื่อสิมากินบักหอยแครงกับบิว อืม เสียงยำแตกสวดสวดในปาก อืม คันหัวใหญ่ๆสิบิวสิเอาตาออกเด้อจ้ะ นี่หยิกหัวมันโลด จิ้มลงไป ฟังเสียงยำเด้อ อืม อืม ข้าวปุ้นสาวลงไป อืม บักหอยถาดใหญ่หลายโตเติบเลยนี่จ้า ไปไต่เองกับมือเลยเมื่อคืน งุมเอา ในสาอยู่หน้าป่า อ๋อ ว่าสิแกะมาแล้วก็มาซดใส่น้ำจิ้มแต่ว่าบิวบ่บ่มักฟีลนั้นจ้ะ บิวมักการกินบักหอยบิวมักแกะ มักจิ้ม อือหือ อืม อ๋อ แซ่บ ฟินหลาย บิวมักกินบักหอยเกือบทุกชนิดเลยจ้ะ หอยแครงนี่แฮ่งอันดับหนึ่ง อ้าย ใกล้แล้วกองไว้ข้างๆจ้ะกินแล้วจั่งเก็บ อืม ต้มบักหอยบิวต้มใส่ อั่น โหระพาจ้ะ ต้มใส่โหระพาใส่ อั่น เขาเอิ้นว่าหยังวะ ใบบักกูด แล้วก็ใส่ตะไคร้จ้ะ อืม นั่งไห้ให้เบิ่งเด้อบัดเผ็ด อืม หัวบักหอยสดสดมันหวานจ้ะ อืม ยุงก็กัดเพราะยุงนี่แหละ อืม ลองหัวใหญ่ๆเบิ่งกันนะ มันสิแตกสวดสวดคือบั้งไฟล้าน อีหลีบ่ อืมใส่ แกะตาออกก่อนจ้ะ ตัวใหญ่ ล้างมือแล้วเด้อนี่ล้างมือแล้ว อย่ากระพริบตานะคะทุกคน คำนี้ อ๋อ จากสวยสวยดีน้ำหนังมันบางเส้น อืม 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 ตะกี้บ่ค่อยมีผู้ใดกินเนาะจ้ะ หมูหอยเชอรี่ แต่สิบปีมาหลังๆมานี่ ห่วย ว่ามันแย่งกันหากินพู้นแหล้ว แย่งกันซื้อ ซุมื้อนี้ก็อยากหายากกว่าสมัยแต่กี้อยู่เดะจ้ะ บักหอยเชอรี่สมัยแต่กี้นี่ นำนาข้าวนี่ กัดข้าวตายเป็นเบิ่งเป็นเวิ้งอยู่ อืมตัวนี้แสดงว่าเฒ่าหยาบจักหน่อย คันตัวใหญ่ๆบิวจะเอาตาออกจ้ะ แต่บางคนเพิ่นก็กินไปเลยล่ะแต่ว่าบิวบ่กิน จำแห้งบ่ได้เผ็ด อืมตัวนี้กามข้างซะเนาะ อืม อืมแซ่บโพด อืมราคาอย่างกัน อืม ปัญหาแค่สินค้าแสนมาเลยมัน ใส่กางเกงกีฬาไปเลยมากคือมือใส่กางเกงขายาว ยุ่งหามขาบัดเนี่ย กิ่มต่อจ้ะกิ่มต่อ อืม นี่ ไส้เนี่ย หัวอ่อนๆกำลังพอดียำจ้ะ พอดีคำ อ๋อปรุงอีก คุณสวรรค์ อืม มาเด้อผู้ใดอยากบักหอย มากินนำกันจ้า หลายคัก ว่าสิหาแขกรับเชิญมาก็บ่มีผู้ใดอยากมาเข้ากล้องนำคนอายว่าซั้น <laughs> อืม บิวว่ามันสิมีสักคลิปที่มันขวมอยู่ อีหลี อืม มันปังอยู่นะ บักหอยเนี่ย อืม ข้าวปุ้น แก้เผ็ดตั่วเนาะ คันบักหอยนี่สิบ่มักซดตั่วจ้า สิมักจิ้มกินทีละตัว <laughs> อ้วนอ้วนเลยจ้าตัวนั้น พอดีคำเลย เบิ่งเด้อ หัวขาวขาว อืม เอาไว้จิ้มกับง่าหมากไผ่ ง่าไผ่ <laughs> ง่าหมากไผ่ว่าซั้น โอ๊ย ง่าหมากม่วงก็เพราะว่าง่าหมากไผ่ว่าซั้น อ้อ ไปก่อนเลยบัดจ้า กินต่อเรื่อยเรื่อยก่อน พู้นล่ะ ไปเจอกัน ช่วงปิดคลิป <laughs> มาจ้ะ โค้งสุดท้ายแล้ว อืม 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 บักหอยหัวอ่อนๆจ้ะ หวานๆเลย กินไม่มีเบื่อ อืม มาโลดคันจิ้มบักหอยนี่ มักคัก เทไว้แล้วก็เอาลงก่อน มันสิขวม <laughs> สาม สามหน่วยนี่ไว้กินสุดท้ายจ้ะ อืม อืม ฟ้าร้องมาแล้วจ้ะ <laughs> ย้านฝนตกหนักอยู่ อืม มันสิฟุ้งใส่ตาอีก อืม เบิ่งแหน่ไส้มัน แต่ว่าบิวสิเอาออกเด้อจ้ะ บิวบ่กินไส้บักหอย นี่เอาตามออกด้วย จิ้มน้ำจิ้ม อืม บ่มีคำใดสิมาบรรยาย นอกจากคำว่าแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บมื้อ อืม ไม้หักคา ไม้บ่ไหวแล้ว อืม เป็นจั่งใดนะคะมื้อนี้กับเมนูหมกหอยเชอรี่จิ้มน้ำจิ้มเนาะจ้ะ <laughs> หวังว่าคงสิถูกใจหลายหลายคนเพราะก็ถูกใจบิวคือกัน มื้อนี้ก็สิขอลาไปแล้วเด้อจ้า ฝนสิตกห่ำขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคือเก่าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบิว แล้วมาพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ มื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝนสิห่ำ ไปแล้ว